คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เหมือนเดิมครับ อยู่ใน เกมยิงปลาครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming ก็เจอหน้าเกมตรงนี้นะครับ มีประมาณ 20 เกมนะครับ ผมชอบ และอยากให้ทีเด็ดอีกทีนะ มีเด็ดอีกเรื่อยๆ ผมบอกเลย ไปที่โพไซดอนครับ เนี่ยของมันเด็ด ดูที่โพไซดอนครับ 2 รอบแล้วที่ผ่านมานะครับ ย้อนดูได้เลย นะครับก่อนอื่นกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอะไรเด็ดๆกันต่อไปนะครับ นี่งบผมนะ 1,000 บาทวันนี้ ดูที่จะบวกจะได้มากได้น้อยอะไรยังไงนะฮะจะเด็ดตรงไหนนะเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเขามาเร็วเราได้บวกเร็วแน่นอนนะโพไซดอน เหมือนอย่างที่เห็นแบบว่าคลิปผ่านมาครับมาเร็วมาก แล้วก็ ระเบิดให้เราเร็วนะครับ เรามีทีเด็ดของเราเอง จะเด็ดยังไงไปดูข้างในครับ ไปครับ ผมเริ่มที่50 สตางค์ครับไปนะครับ ไม่รอช้าครับ ไปได้เลยนะ50 สตางค์นี่ เปิดได้คุณเปิดได้ครับ เปิดได้เปิดได้ จอสั่นๆนี้ครับ ชอบ นี่เราเปิดมาครับ เดี่ยวเดียวครับ วันนี้เราเดี่ยวคนเดียวเลยนะ โอเคครับ เดี่ยวคนเดียวเลยวันนี้ไปครับ ไม่ต้องหวังอะไรนะครับ ก็ยังบวกนะครับ ยังบวกยังบวกเดี๋ยวเราหยุดแป๊บนึง เริ่มแข็งให้เราแล้ว ไปครับไป กุ้ง กุ้ง กุ้งไง โอ้โห เตานี่แน่ฮะ อะไรไม่รู้อะนี่แน่ไว้ก่อนนะระเบิดดังๆนั่นเห็นไหมล่ะโอ้โห เห็นระเบิดดังๆของเราแน่นอนเพราะมีเรายิงอยู่คนเดียวนะ จะไปยากอะไรเอาแต่ตังรถเฉยนะ ตังรถเฉยเลย ลดเลย ชอบตัวเล็กมันตายดีนะแต่เราแบบทำให้เราเสมอทุนนะตัวเล็กๆผมบอกเลยให้ยิงไปตัวใหญ่นะอมเงินอมเก่ง เหมือนเจ้านายอ่ะ เจ้านายอมเงินลูกน้องอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ว่าไงนะ <laughs> ยิงเต่าบังเราไปนะยิงไปเรื่อยนี่เรายิงไปเรื่อย เนี่ยนะอมอย่างเงี้ยน่ะเห็นว่าอ้าวอมคายออกมาซะ อย่าอมนาน ไอ้ตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้วขอล็อกก่อนผมขอกดล็อกไว้ก่อนนะ เปิดล็อกครับอยู่ไหน ไปครับเพิ่มตังค์ไปด้วยครับ เพิ่มตังค์ไปด้วยครับ8 บาทครับ ไป ไม่เด็ดเลยไม่เหมือนโพไซดอนเลยอ่ะ อ้าวตายแล้ว ตายแล้วโอ้โหตายแล้วเรา เนาะ มาหลอกกันอย่างนี้ ไม่ได้นะ จบเลยครับ วันนี้ไม่มีอะไรเด็ดเลย กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับเดี๋ยวที่เด็ดเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับจะเปิดให้ดูจะทำให้ดูทำให้ได้ นะครับวันนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะ วันนี้เขาไม่จัดให้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจัดของเด็ดให้แน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ